ขนมป๊ะเต้ทุกมุมเลยสองเต้สองเต้เลยนะจิ้มกับาไลด์เจริ่งแต่เจลันเจอร์ตกด้ววิจญาณกินนี้ันหอบกรอบจังนะ

hay bạn hãy đăng cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ตีอะไรอยู่วะไม่รู้จ๊ะเป็นคนแกวเราอะรเกินยังไงต้องเป็นร้านใช่ไหมแบเป็นหมูเขาเลยเป็นคนนี้จะนึกจับติดเชื้อหรืตู้ต่อติดต่อเราต้องเห็นหน้าผู้หญิงผู้หญิงก็เชื่เดี๋ยวเราคทะเลาะกันแล้วเราสามีเราคงก็ได้จเลยจะสตองก็เห็นบ้านบ้านนู่นเห็นมองหอยหายก็ใช้ก็จะให้เรืนี้ก็เห็นแล้วก็เป็นส่วนเราก็ต้องเจออยู่ตลอดมันวะ

Em à, okay. nhá, em muốn online nữa tôi tôi nhá. Mua tôi. mua là. Ừ. Tôi chỉ tư bỏ chọn đuôi đi nè, nhìn nó lòi. Tôi lo xí xía cho cho nó lòi cho cối cho trời. Chỗ xía cha là Cái con mà nhìn nó cứ trò nó vậy. Ờ nhà chị trâu nó. Ô yo, nhũ nó luôn. Đi qua. Đi đến chỗ lỗ bé ơi.

ผมม่าเอ็มช่วยดีเจจินรื้อมาช่ยดีเจช่วยมาไปปาร์ตี้ช่ก็ต้องมังว็ต้องกอล่ฟมราขอใหก็ต้องมั่วกอล์